กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับ กับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้ได้พระสวยๆนะครับ ชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่ นะครับ เอามาฝากพี่พี่ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับ ในบรรยากาศในวันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับ ก็พอได้ของนะครับ พอได้ของนะครับนำมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ ก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับนี่วันนี้ได้มาพวกเครื่องรางนะครับแต่เครื่องรางสวยๆนะครับนี่ฮะ มีดหมองานะครับ ตะกรุดนะครับ ตะกรุดคู่ชีวิตนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับนะนี่เลยนะครับนะ อันนี้เด็ดนะครับ อันนี้เด็ดได้มาจาก บ้านๆเลยนะครับของคุณแก่นะครับนี่ครับ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับ อันนี้เป็นตะตะกรุดเงินนะครับ เป็นตะกรุดเงินแล้วก็เป็นสร้อยเงินสร้อยเงินโบราณรุ่นเก่านี่ครับสร้อยเงินโบราณรุ่นเก่านะครับ แล้วก็มีหลวงพวกหลวงปู่ทวดนะครับ ได้หลวงปู่ทวดมานิดหน่อยนะครับอ่ะเอามาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับอ่าสำหรับช่องทางการติดต่อก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมนั่นแหละครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก เก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวมาชมอาองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ องค์แรกชิ้นแรกนะครับ เป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดคู่ชีวิตนะครับ หลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับนี่ครับ ตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ ดอกนี้นะฮะเจ้าของเดิมเขาได้มานะครับ ได้มาแล้วก็นำติดตัวไว้นะครับนำติดตัวไว้แล้วก็พอดี พ่อเขา เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมเป็นเป็นลูกชายนะครับ เป็นเพื่อนกันก็พ่อเขาให้มานะครับ องค์นี้ก็อยู่กับเจ้าของเดิมมาก็หลายปีนะครับจ้ะ หลายปีนะครับ ใส่หลอดนะครับ เพราะว่าผมแกะแกะหลอดออก ไม่ได้เก็บหลอดมาให้พี่ๆดูนะครับ ไม่ได้เก็บหลอดไว้ให้ดูนะ ข้างในยังสวยนะครับ ข้างในยังสวยนะครับ แต่ว่า รักอาจจะกร่อนไปบ้างนะครับนะรักอาจจะกร่อนไปบ้างนะครับนี่ฮะดูลักษณะตะกั่วนะครับ การเชื่อม การเชื่อมอัวนะครับแบบนี้เลยนะครับผมถักเชือกนะครับ เป็นเชือกป่านนะครับเขาเรียกเชือกป่าน น่าจะเป็นเชือกป่านนะฮะ นี่ครับผมลงรักนะฮะลงรักนะครับรักจะแห้งๆกร่อนๆแบบนี้เลยนะครับ รักแห้งๆกร่อนๆแบบนี้เลยนะครับอ่าด้านในนะครับก็จะจานยันนะจานยันทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับจานยันทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เป็นตะกรุดคู่ชีวิตนะครับ ตะกรุดคู่ชีวิต ตะกรุดหนุนดวงนะครับ หนุนดวงเสริมโชคเสริมลาภนะครับอ่าดอกนี้นะฮะเก่าถึงยุคนะครับนี่เก่าถึงยุคดูตะกั่วนะครับ ดูตะกั่ว นะครับ อ่าดอกนี้นะครับก็ได้มาไม่แพงนะฮะได้มาไม่แพงนะครับผมขอเปิดขอเปิดราคาที่ สามพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับผม สามพันห้าร้อย บาทนะครับตะกรุดคู่ชีวิตนะครับหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมอ่าต่อไปนะครับมาดูเป็นเครื่องรางอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นตะกรุด นะครับอันนี้เป็นตะกรุดน่าจะสายวัดสะพานสูงนะครับ อ่าดูลักนะครับดูลักน่าจะเป็นตะกรุดอ่าเขาเรียกอะไรมงคลโสรสนะครับโสรสมงคลนะครับอ่าโสรสมงคลนะครับนี่ดูเนื้อข้างในนะครับเก่าเลยนะครับดูเนื้อข้างในเก่านะครับพร้อมหลอดนะครับนี่ฮะความยาวก็น่าจะประมาณสัก ดอกนี้น่าจะประมาณห้านิ้วนะครับห้านิ้วนะครับตะกรุดโสรสมงคลนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับดอกนี้ขอเปิดที่ สองพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตะกรุดนะครับโสรสมงคลนะครับโสรสมงคลนะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไปมาดูเป็นเหรียญ อันนี้เหรียญเหรียญดูง่ายเลยนะครับเหรียญดูง่ายเลยนะครับเหรียญดูง่ายเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงอันนี้เป็นรุ่นสองนะครับพี่ๆนะครับ อ่าเป็นรุ่นสองนะครับถ้าสภาพสวยๆก็น่าจะหลายหมื่นเนาะน่าจะหลายหมื่นนะครับ อ่าน่าจะหลายหมื่นนะครับนี่ฮะเป็นรุ่นสองนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับมาแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมอ่านี่ครับมาพร้อม เขาเรียกอะไร สร้อยเงินนะครับมาพร้อมสร้อยเงินแบบนี้เลยนะครับดูสร้อยเงินเก่าๆนะครับแล้วก็มีตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับนี่ฮะตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับดอกนี้ก็มีจานนะครับอ่าดอกนี้มีจานนะครับตะกรุดเงินนะครับอันนี้ผมช่วยช่วยช่วยซื้อเข้ามานะครับนี่ฮะช่วยซื้อเข้ามาแต่เขา ซื้อมาจริงเนี่ยผมบอกทุนเลยอันนี้ผมซื้อมา ห้าพัน นะครับนี่ฮะซื้อมา ห้าพัน อ่า ห้าพันห้าร้อย เลยครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ อ่าผ้าอ่าทุนตก ห้าพันห้าร้อย นะครับผมขอเปิดขอเปิดราคา แปดพัน นะครับ แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาทนะครับ อ่านี่ครับเป็นเหรียญรุ่นสองนะครับเป็นเหรียญรุ่นสองนะครับสายเหนียวนะครับสายเหนียวเมืองเพชรบุรีนะครับพระดูง่ายนะครับพระดูง่ายเลยนะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนะครับนำไปเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับอ่าขอ แปดพัน นะครับอันนี้ผมเปิดไว้ แปดพัน นะครับอ่าถ้าไป ขายไม่ได้ก็เก็บไว้ใช้เก็บไว้ห้อยได้นะครับ อ่าต่อไปนะครับมาเป็นสิงห์นะครับตัวนี้เป็นสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับรับประกันงาแท้งาเก่าใสๆเลยนะฮะ นี่ฮะใสๆฉ่ำๆนะครับแกะแบบสินชาวบ้านนะครับสินชาวบ้านนะครับองค์นี้สวยนะครับเป็นสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับดูนะฮะแตกลายงานะครับแตกลายงาเก่า เดิมทีเนี่ยเจ้าของเขาเอาใส่ในสีผึ้งแล้วเขาล้างมานะครับล้างมากะว่าจะเอาไปเลี่ยมนะครับกะว่าจะเอาไปเลี่ยมนะตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็ใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับอ่าตัวนี้ใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับนะผมว่าสวยคลาสสิกดีนะครับแต่เสียดายโดนล้างนะฮะโดนล้างมานะครับ ตัวนี้นะครับเปิดเอาเปิดเปิด สามพันห้าร้อย นะครับเปิด สามพันห้าร้อย นะครับอ่าพี่ๆท่านใดชอบก็แบ่งได้นะครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับอ่าสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นหลวงพ่อเดิมนะเป็นสินชาวบ้านเลยนะครับอันนี้นะฮะ อันนี้เป็นสินชาวบ้านเลยนะครับเป็นสินชาวบ้านเลยนะครับงานะครับรับประกันงานะครับรับประกันงาแท้ครับรับประกันงาแท้นะครับนี่ครับผม อ่านะครับงาช่ำๆเลยนะครับงาช่ำๆเลยนะครับ อ่ะงาช่ำๆเลยนะครับใต้ฐานมีจานนะครับใต้ฐานมีจานนะครับนี่ฮะมีจานนะครับอ่ะตัวนี้เอา สามพัน นะครับตัวนี้เอา สามพัน นะครับผม อ่า สามพัน นะครับชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับต่อไปเป็นนางกวักนะครับชิ้นนี้สวยคลาสสิกครับนะสวยคลาสสิกนะครับนางกวักหลวงปู่อ่าหลวงปู่บุญนะครับเจ้าของอันนี้เจ้าของเดิมเขาบอกมานะครับเจ้าของเดิมเขาบอกมานะครับเป็นงานะครับนี่ฮะนางกวักหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับอ่านางกวักหลวงปู่บุญอยู่ในตลับสีผึ้งเก่าๆนะครับนะส่องดูจะก็ส่องดูก็จะเห็นพวกคราบสีผึ้งคราบอะไรนะฮะตามเส้นผมนะครับตามซอกแขนตามหน้าอกตรงนี้นะฮะนี่ฮะสวยคลาสสิกนะครับสวยคลาสสิกนะครับนางกวักหลวงปู่บุญนะครับอ่าตัว ตัวกำลังพอดีนะครับนี่ฮะกำลังพอดีนะครับอ่านางกวักหลวงปู่บุญเอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับอ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระขันนะครับพระขันนะครับอันนี้เป็นพระขันหลวงพ่อเดิมนะครับ พระขันเล็กนะครับถอดยากนิดนึงนะครับอ่านี่ครับผมพระขันเล็กนะครับด้ามงานะครับด้ามงานะครับตัวตัวตรงนี้นะครับขออนุญาตนะครับนี่ฮะตัวแหน่ตรงนี้นะเป็นเงินนะครับเป็นเงินนะครับเป็นไม้น่าจะไม้มงคลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นพระขันนะครับเป็นพระขันนะครับด้ามงานะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับขนาดพกพานะครับขนาดพกพานะครับอ่าตัวนี้นะครับนะตัวนี้เปิด สามพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับพระขันนะครับผมนะครับนะถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับนะยินดีรับทุกสายนะครับมาของดีที่เด็ดอีกชิ้นหนึ่งนะครับวันนี้เจ้าของหวงหวงนักหวงหนานะครับเขาบอกตลับตัดมาสมัยนู้นตัดมา สามพัน นะครับถ้าเป็น ช่วงนี้ก็ ก็ต้องมี สี่พัน นะครับ ตลับแบบนี้นะฮะดูครับ ตลับงานหนาๆเงินเก่านะครับ ตลับใบหนามากเลยนะครับ ตัวนี้อ่ามาชมพระข้างในนะครับ เป็นพระร่วงนะครับ พระร่วงนะครับ พระร่วงสนิมแดงนะครับ หลังรางปืนนะครับ องค์นี้สวยนะครับ องค์นี้สวยจัดจ้านเลยนะครับนี่ฮะองค์นี้สวยจัดจ้านเลยนะครับกุวัดพระศรีมหาธาตุนะครับลพบุรีนะครับนี่ครับขึ้นไขสนิมแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นไขสนิมเลยนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ องค์นี้นะครับเจ้าของเดิมหวงนะครับ เจ้าของเดิมหวงนะครับ พอดีเขา ถูกใจถูกชะตาผมก็เลยแบ่งมาให้นะครับ แบ่งมาให้นะครับ เฉพาะตลับนะครับ เฉพาะตลับนะครับอ่าเฉพาะตลับก็ สามพัน แล้วนะครับพี่ๆนะครับอ่า สามพัน แล้วนะครับอ่านี่ผมเปิดพร้อมตลับเลยนะครับ เปิดพร้อมตลับเลยนะครับพี่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดไว้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับนะ สวยนะครับผมพระร่วงรังปืนนะครับนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นสุโขทัยหรือลพบุรีแต่ผมดูหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะฮะหน้าดุดุแบบนี้นะฮะ ผมว่าลพบุรีนะครับ น่าจะเป็นลพบุรีนะครับ ขึ้นคอได้เลยนะครับ ขึ้นคอได้เลยนะครับ พระสวยมากนะครับองค์นี้นะฮะพระสวยมากนะครับ พระร่วงนะครับนี่ฮะพระร่วงลพบุรีนะครับ องค์นี้สวยจริงนะครับ ขึ้นคอได้เลยนะครับ อ่าขึ้นคอได้เลยนะครับ อ่าชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอ่ารายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นพระนี่ครับ พระลีลาเม็ดขนุนนะครับ พระลีลาเม็ดขนุนนะครับอ่ากุทุ่งเศรษฐีนะครับ ทุ่งเศรษฐีนะครับอ่าองค์นี้นะครับ สวยงามนะครับนี่ครับ องค์นี้สวยงามนะครับ เก่าจริงนะครับ องค์นี้เก่าจริงนะครับ พร้อมตลับเลยนะครับ พร้อมตลับนะฮะเนื้อเนื้อเป็นพระแบบขุดได้นะครับ องค์นี้นะฮะเจ้าของเดิมขุดได้นะครับอ่าเปิดพร้อมตลับเลยนะครับนี่ฮะสวยงามนะครับ เปิดพร้อมตลับนะครับ เนื้อเก่าๆเลยดูพวกเม็ดแร่เม็ดอะไรนะฮะดูพวกเม็ดแร่นะครับนี่ครับอ่า ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ ตลับก็เป็นตลับงานเก่าโบราณนะครับ ตลับก็เป็นตลับงานเก่าโบราณนะครับนี่ครับผมอ่าตอนนี้นะครับเปิดไว้ ห้าพัน นะครับ เปิดไว้ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับอ่ารายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปมาดูพระนะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้กระแสทองน้ำทองวิ่งกระจายเลยนะครับ กระแสทองน้ำทองวิ่งกระจายเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้อ้วนล่ำนะครับ องค์นี้อ้วนล่ำนะครับอ่าพิมพ์อ้วนๆล่ำๆแบบนี้นะฮะ ตูดแบบนี้เลยนะครับ ตูด นะครับก้นพระนะครับอ้วนล่ำสวยสมบูรณ์นะครับอ้วนล่ำสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับเปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนะอันนี้มีอยู่สามองค์นะครับพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์อ้วนๆนะครับนะพิมพ์อ้วนๆนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับดูเนื้อนะครับปึ๊กเลยนะครับอ่าเนื้อปึ๊กเลยนะครับมีกระแสทองมีอะไรนะครับมีน้ำทองมีกระแสทองนะครับสวยๆเลยนะครับอ่ามีแร่นะครับมีพวกเม็ดแร่นะครับอ่าชุดนี้นะครับมีเม็ดแร่นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับสวยงามเลยนะครับสวยงามเลยนะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับอ่าองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามนะครับหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับอ่าองค์นี้สวยงามนะครับขึ้นเกศจดีสนิมขุมนะครับอ่าขึ้นเกศจดีสนิมขุมสวยๆเลยนะครับอ่าสนิมขุมสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะอ่า องค์นี้นะครับสวยงามนะครับพิมพ์ขี้ตาองค์อ้วนๆล่ำๆเลยนะครับอ้วนๆล่ำๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้เอา สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทครับอ่ารายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปมาดูเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงนะครับหลวงปู่จีนนะครับหลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับ พระปิดตาหลวงปู่จีนนะครับสวยงามนะครับองค์นี้นะฮะสวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมเลยนะครับเจ้าของเก็บไว้ดีมากนะครับเจ้าของเก็บไว้ดีมากนะครับนะ องค์นี้เอา สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับเปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพระปิดตาหลวงปู่จีนนะครับรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปมาดูเป็นเหรียญหล่อนะครับอ่าเหรียญหล่อโบราณนะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาแปะทองปิดทองบูชานะฮะแปะทองปิดทองบูชาองค์หลวงพ่อนะครับหล่อเก่าหล่อโบราณนะครับสองสี่เจ็ดแปดนะครับหลวงพ่อไปนะครับนี่ฮะดูขอบข้างนะครับอ่าขอบข้างดูรอยตะไบนะครับการเก็บรายละเอียดนะฮะ อ่าดูเก่าเลยนะครับดูเก่าดูดูง่ายเลยนะครับนะหล่อโบราณหลวงปู่ปู่ไปนะครับอ่าหลวงปู่ไปวัดกำแพงนะครับอ่าเหรียญนี้นะฮะเปิดไว้ สามพัน นะครับเปิดไว้ สามพัน บาทนะครับหลวงปู่ไปได้มาได้มาสองเหรียญนะครับได้มาสองเหรียญนะฮะเหรียญนี้ก็สวยนะครับเหรียญนี้ก็สวยนะครับนี่ฮะ อ่า เหรียญหล่อดูง่ายนะครับเหรียญหล่อดูง่ายสวยโบราณคลาสสิกนะครับสวยโบราณคลาสสิกนะครับ อ่ะนะครับผมอ่าเหรียญนี้เปิดไว้ สามพัน นะครับ สามพัน บาทเหมือนกันนะครับ สามพัน บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับมาดูอ่าเหรียญหล่อเตารีดนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆนะครับนี่ฮะหน้าตาสวยงามนะครับคาบเบ้าดินไทยนะครับคาบเบ้าเดิมๆนะครับอ่าคาบเบ้าเดิมๆนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับเอาองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เตารีดนะครับอ่าปีศูนย์ห้านะครับผมอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมองค์ที่หนึ่งครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปองค์ที่สองนะครับนะอันนี้องค์ที่สองนะครับบัวเป็นเหลี่ยมเป็นมิติสวยๆแบบนี้เลยนะครับบัวเป็นเหลี่ยมเป็นมิติสวยๆแบบนี้เลยนะครับเส้นริ้วจีวรสวยคมนะครับดูผิวนะครับดูผิวเก่าแห้งเลยนะครับดูผิวเก่าแห้งเลยนะครับบัวเป็นเหลี่ยมเป็นมิติสวยคมนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับอันนี้องค์ที่สองครับอันนี้องค์ที่สองครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับต่อไปองค์ที่สามครับอ่าอันนี้องค์ที่สามนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับอ่าต่อไปองค์ที่สี่นะครับขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับอันนี้องค์ที่สี่ครับอันนี้องค์ที่สี่ นะครับองค์ที่สี่จะมีต่อโค้ดนะฮะพิเศษนะครับต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดนะครับนี่ฮะโค้ดลึกๆลงไปเลยนะครับอ่าโค้ดลึกๆลงไปเลยนะครับเนื้อเก่าๆนะครับเนื้อเก่าๆนะครับบัวคมๆจีวรคมๆสวยงามนะครับอ่ะอันนี้องค์ที่สี่นะครับผมองค์ที่สี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปองค์ที่ห้าครับองค์ที่ห้านะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ อืมนะครับเนื้อออกนวะหมดเลยนะครับชุดนี้นะฮะ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปองค์ที่หกครับองค์ที่หกนะองค์นี้สวยเลยนะครับองค์นี้สวยเลยนะครับตอกชอชิงเหมือนกันนะครับตอกชอชิงนะครับกรรมการนะครับนี่ครับผม อันนี้องค์ที่หกนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับองค์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปนะครับมาดูเป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะครับอ่าเนื้อเดิมๆนะครับผิวเดิมๆนะครับมาผิวเดิมๆเลยนะครับอ่าเจ้าของได้มายังไงก็เก็บไว้อย่างนั้นเลยนะครับนี่ฮะพิมพ์พระรอดนะครับสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะครับเอาองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอ่ะต่อไปองค์ที่สองนะครับต่อไปองค์ที่สองนะครับผมอันนี้องค์ที่สองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับอ่ะต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับ อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ